เทียบสเปคสมาร์ทโฟนระหว่าง poco F ห้า Pro OnePlus Nord สาม และ Realme GT Neo ห้า ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาเทียบสเปคสมาร์ทโฟนทั้ง สาม รุ่น โดยจะยกให้ สาม รุ่นนี้นะครับ เป็น flagship killer ก็ว่าได้ ซึ่งสเปคของ สาม รุ่นนี้นะครับ หลักๆ เนี่ยก็แทบจะยกมาจาก flagship ของปีที่แล้วเลย โดยแต่ละรุ่นที่จะนำมาเทียบสเปคในวันนี้นะครับ ก็จะมี poco F ห้า Pro OnePlus Nord สาม และ realme GT Neo ห้า จะมีความน่าสนใจและจุดเด่นจุดด้อยต่างกันยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ มาดูที่ด้าน ซี พี ยู และ จี พี ยู กันก่อนเลยนะครับสำหรับ poco F ห้า Pro และ realme GT Neo ห้า จะใช้ ซี พี ยู หรือว่าชิปเซตตัวเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง สถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร โดยจะมีแกนการประมวลผลหลัก Cortex เอ็กซ์ สอง ความเร็วการประมวลผล สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ จำนวน หนึ่ง แกน แกนรองนะครับจะเป็น Cortex เอ เจ็ดหนึ่งศูนย์ ความเร็วการประมวลผล สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สาม แกน และ Cortex เอ ห้าหนึ่งศูนย์ ความเร็วการประมวลผล หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สี่ แกน จี พี ยู นะครับจะเป็น Adreno เจ็ดสามศูนย์ ในส่วนของ OnePlus Nord สาม นะครับก็จะเป็นชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เก้าพัน สถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร โดยจะมีแกนการประมวลผลหลัก Cortex เอ็กซ์ สอง ความเร็วการประมวลผล สามจุดศูนย์ห้า กิกะเฮิรตซ์ จำนวน หนึ่ง แกน แกนรองนะครับจะเป็น Cortex เอ เจ็ดหนึ่งศูนย์ ความเร็วการประมวลผล สองจุดแปดห้า กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สาม แกน และ Cortex เอ ห้าหนึ่งศูนย์ ความเร็วการประมวลผล หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สี่ แกน จี พี ยู จะเป็น Mali จี เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี สิบ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ที่ติดตั้งอยู่ใน Poco F ห้า Pro และ Realme GT Neo ห้า กับชิปเซ็ต Dimensity เก้าพัน นะครับที่ติดตั้งใน OnePlus Nord สาม ซึ่งคะแนน AnTuTu นะครับของ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง จะมากกว่า Dimensity เก้าพัน นะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนการประมวลผลแบบแกนเดียวนะครับ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง จะมากกว่า MediaTek Dimensity เก้าพัน อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ในส่วนของคะแนนการประมวลผลแบบหลายแกนนะครับ MediaTek Dimensity เก้าพัน ก็มีคะแนนมากกว่า Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนการประมวลผลกราฟิกชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ก็ทำคะแนนได้มากกว่า Dimensity เก้าพัน อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาดูที่ RAM และ ROM กันบ้างนะครับสำหรับ Poco F ห้า Pro ก็จะให้ RAM มาที่ สิบสอง กิก ส่วน ROM นะครับมีให้เลือกตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิก OnePlus Nord สาม นะครับก็จะให้ RAM มาถึง สิบหก กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก และ Realme GT Neo ห้า นะครับก็จะให้ RAM มาที่ สิบหก กิก ROM มีให้เลือกตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก กิก และ หนึ่ง เทราไบต์ ระบบปฏิบัติการนะครับของ Poco F ห้า Pro จะเป็น M I U I สิบสี่ for Poco ที่รันอยู่บน Android สิบสาม OnePlus Nord สาม นะครับก็จะเป็น Oxygen โอ เอส สิบสามจุดหนึ่ง ที่รันอยู่บน Android สิบสาม และ Realme GT Neo ห้า นะครับก็จะเป็น Realme ยู ไอ สี่จุดศูนย์ ที่รันอยู่บน Android สิบสาม ในส่วนของขนาดและน้ำหนักนะครับสำหรับ Poco F ห้า Pro จะมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดแปดคูณเจ็ดสิบห้าจุดสี่คูณแปดจุดหกมิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยสี่ กรัม OnePlus Nord สาม นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสองคูณเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งคูณแปดจุดสองมิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดห้ากรัม และ Realme GT Neo ห้า นะครับจะมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดเก้าคูณเจ็ดสิบห้าจุดแปดคูณแปดจุดเก้ามิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากรัม มาดูที่หน้าจอกันบ้างนะครับสำหรับ Poco F ห้า Pro จะเป็นจอ AMOLED หกหมื่นแปดพัน ล้านสีขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Wide Quad เอช ดี Plus Refresh Rate จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ความสว่างสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย nits ฝั่ง OnePlus Nord สาม นะครับจะเป็นจอ AMOLED หนึ่งพัน ล้านสี ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ความสว่างสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ nits และ Realme GT Neo ห้า นะครับ ก็จะเป็นจอ AMOLED หนึ่งพัน ล้านสี ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ความสว่างสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย nits ในส่วนของลำโพงนะครับ ทั้ง สาม รุ่นจะเป็นลำโพงคู่ สำหรับด้านการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ Poco F ห้า Pro และ OnePlus Nord สาม จะให้มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นมาที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ ส่วน Realme GT Neo ห้า นะครับ อันนี้หาข้อมูลไม่เจอครับ ซึ่งถ้าใครทราบนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ในส่วนของกล้องหลังนะครับ ทางฝั่ง Poco F ห้า Pro จะให้กล้องหลักมาที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส โดยใช้เซ็นเซอร์ของ OmniVision หกสิบสี่ บี กล้อง Ultra Wide ให้ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และกล้องมาโครนะครับ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ ฝั่ง OnePlus Nord สาม นะครับ ก็จะให้กล้องหลักมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด กันสั่น โอ ไอ เอส โดยใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ กล้อง Ultra Wide นะครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบสอง องศา และกล้องมาโครนะครับ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ ส่วน Realme GT Neo ห้า นะครับ จะให้กล้องหลักมาที่ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส โดยใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบสอง องศา และกล้องไมโครสโคปนะครับ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล เอฟ สามจุดสาม ทางด้านกล้องหน้านะครับสำหรับ Poco F ห้า Pro ก็จะให้กล้องหน้ามาที่ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดห้า OnePlus Nord สาม ก็จะให้กล้องหน้ามาที่ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ และ Realme GT Neo ห้า นะครับก็จะให้กล้องหน้ามาที่ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดห้า การรองรับการถ่ายวิดีโอนะครับสำหรับ Poco F ห้า Pro จะรองรับการถ่ายวิดีโอกล้องหลังนะครับสูงสุดอยู่ที่ แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรม per sec สำหรับ โฟร์ เค นะครับจะรองรับทั้ง สามสิบ และ หกสิบ เฟรม per sec นะครับแล้วก็แบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับจะรองรับตั้งแต่ สามสิบ เฟรม ถึง สองร้อยสี่สิบ เฟรม per sec เลยครับพร้อมกันสั่น Gyro อี ไอ เอส ส่วนกล้องหน้านะครับจะรองรับการถ่ายวิดีโอที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ และ หกสิบ เฟรม per sec ครับ ทาง OnePlus Nord สาม นะครับ ก็รองรับการถ่ายวิดีโอกล้องหลังอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ และ หกสิบ เฟรม per sec รวมถึงความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ สามสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec เลยครับ พร้อมกันสั่น Gyro อี ไอ เอส ส่วนกล้องหน้านะครับ ก็จะรองรับการถ่ายวิดีโอที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ สามสิบ เฟรม per sec นะครับ พร้อมกันสั่น Gyro อี ไอ เอส เช่นกันสำหรับ Realme GT Neo ห้า นะครับก็รองรับการถ่ายวิดีโอกล้องหลังสูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ และ หกสิบ เฟรม per sec รวมถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ สามสิบ และ หกสิบ เฟรม per sec เช่นกันนะครับ พร้อม Gyro อี ไอ เอส ส่วนกล้องหน้านะครับจะรองรับการถ่ายวิดีโอที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม per sec พร้อมกันสั่น Gyro อี ไอ เอส เช่นกันครับ มาดูที่ด้านแบตเตอรี่กันนะครับสำหรับ Poco F ห้า Pro จะให้แบตเตอรี่มาที่ความจุ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์อาวร์รองรับชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ และ Wireless Charge นะครับที่ สามสิบ วัตต์ ฝั่ง OnePlus Nord สาม นะครับจะให้แบตเตอรี่มาที่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวร์รองรับชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ และ Realme GT Neo ห้า นะครับจะให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวร์รองรับชาร์จเร็วถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนใครอยากจะสนับสนุนเราก็สามารถสั่งซื้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนผ่านลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย จากนี้จะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go!